สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับน้องเบลคนดีคนเดิมคนสวยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่นสล็อต PG อีกแล้วนะคะ เป็นค่ายเดียวที่เบลชอบเล่นนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวค่ายอื่นนะ แต่ว่าค่ายนี้ขอเล่นก่อนนะคะ เป็นเกมที่เบล ไม่เคยเล่นนะ แล้วมีคนเล่าให้ฟังว่ามันแตกดีนะคะ เขาชื่อเกมว่านะคะ Treasures of Aztec นะคะ ก็จะเป็นสาวน้อยนะคะที่อยู่ในป่าแบบนี้นี่เองนะคะเขาเรียกว่าขุนทรัพย์เหรอ อันนี้ไม่รู้ไม่เคยดูการ์ตูนอะไรเรื่องนี้เลยนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ โดยมีทุนวันนี้เด้อ645 บาทนะจ๊ะ ไปเล่นเกมอื่นมามันไม่แตก ก็เลยมาเล่นเกมนี้ดีกว่านะคะ โอเค เรามาดูกติกาเกมดีกว่านะคะ ว่ามันมีตัวอะไรบ้าง มี scatter Y ก็ปกตินะคะ แล้วก็นอกนั้นเบลไม่รู้จักนะคะ bet ต่ำสุด4บาทเนาะ เบลขออนุญาตซื้อ free spin ไป 200 บาทแล้วกันนี่ค่ะ โอเค scatter มาตามระเบียบจ้ะแม่ ได้หมุน 10 รอบนะคะ คูณเพิ่มทีละ 2 นะคะ มาดูกันว่ามันจะแตกไหม มาเถอะ วายก็มาแม่ scatter มาตัวเดียวมาทำไมอ่ะ ได้ทีละ 5-6 บาทนะคะ มันไม่สมฐานะเราเลย เราต้องการแตกเป็น100-200นะเนี่ย ไม่มาอีกเหลือ3รอบนะ ยังได้เพิ่งได้แค่8 บาทเองไหนว่าแตกดีวะ หรือยังไง รีวิวใน YouTube ก็แบบบอกว่าแตกดี แตกดีตรงไหนวะ ยังไม่เข้าเลยนะคะ คูณ10คูณ10หรือว่า bet เรามันน้อยวะ เดี๋ยวจะลองปรับ bet นะรอบหน้านะ โอ้โห น้ำตาจะไหลได้ 20 บาทค่ะ ซื้อไป 200 นะคะ ขาดทุนไป 180 เดี๋ยวเรามาเพิ่ม bet เป็น bet ละ 8 บาท แล้วก็ซื้อ free spin เป็น 400 แล้วกันนะคะ scatter เขาแล้วเว้ย4ตัว ขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่ง ขออีก1ตัวนะคะ จะมาไหมเอ่ย ไม่มานะคะ เข้าแค่ 5 ตัวนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ 5 ตัวก็ได้อยู่นะ ได้ 12 รอบแล้วก็คูณ 2 นะจ๊ะ บอมาว่ะ ก็ยังไม่มาเท่าไหร่นะ คูณ 4 ไปแล้วจ้ะ คิง เอ็ด เมมมาหมด โอเค ก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ เหลือหมุน 8 รอบ อ๋อ เราเพิ่ม bet เงินมันก็ขึ้นเยอะหน่อยนะ ใครทุนน้อยก็แบบค่อยๆปั้นนะจ๊ะ คิงมานะคะ 10 ก็มาบ่แม่ มาดิ มาดิ รอบนี้นะคะ ได้ไปเท่าไหร่ ได้ไป 723 บาทนะคะ อ๋อ ได้กำไรละ ได้กำไรไปแล้ว 300 นะคะ เพราะเราลงทุน 400 นะคะ ซื้อ free spin รอบนี้นะคะ คูณ 18 หนุนไลเดอร์นี่เด้อ ยังไม่มานะคะ วายกับ scatter ก็มาพอให้ได้มองนะจ๊ะ มาจ้ะมาจ้ะ โอ้10มาจ้ะ แมมก็มา มาแต่ไม่แตก แย่มาก โอเค รอบนี้นะคะได้ไป816บาทอู้คุ้มอยู่เด้อนี่เด้ออย่าสิไปว่าเขาบ่แตกดีเด้อ เดี๋ยวเราเพิ่ม bet อีกนะคะ เอาเป็น bet ละ12บาทนะคะแล้วก็ซื้อไป600นะคะตอนนี้ เราก็เหลือเงินแค่200บาทนะคะถ้าไม่เข้าเนี่ยก็คือแบบหัวทุบคอมแตกได้เลยนะ ซิลิโคนที่ไปทำมาก็คงจะทะลุอะค่ะ แจ็คมาว่ะแม่ แจ็คมาอีกอุ้ยวายเข้าอีกเอาดีเอาดีเอาดีมาอีกดิ ได้อีก คูณ10แล้วนะ ไปอีก คูณ12 259แล้ว259แล้ว รอบนี้ได้ไปอุ้ย834บาทคูณไปเท่าไหร่เนี่ย โอเคมาอีกค่ะเหลือ8รอบนะคะจะเข้าไหมรอบนี้นะคะ อุ้ย scatter มาเฉยนะแต่ว่าไม่ให้เราแตกนะ10มา king ก็แตกไปจ้ะ อุ้ยได้ฟรี อู้นึกว่า free spin อีกนะ scatter เพราะว่ามา3ตัว เอาคือเราจะได้เงินหลายปะนี่บ่ม่วงหันเบิงมาทันเด้ได้595บาทนะจ๊ะก็ได้อยู่ได้กำไรแล้วนะตอนนี้นะ เอ้ยเหลืออีก4รอบจะเข้าไหมยังไม่เข้าอ่ะ แตกหน่อยเถอะ240บาทคูณ22แล้ว เอามาอีกมาเรื่อยๆไว้ก็มามันจะแตกอะไรนักหนาวะ อ้าวรางวัล super mega จะมาไหมรอบนี้ มาดูกันมาดูกันรอบนี้ได้ไปนะคะ1,700เลยนะตอนนี้ได้กำไรไปแล้วอ่ะ2,500เหลืออีก2รอบนะคะได้แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ เอา scatter มาอย่าบอกนะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าเราจะได้อีกหมุนฟรีอีก10รอบขอ scatter มา มาอีกตัวหนึ่งมาจัดมาให้เด็ดๆอุ้ยมาจริงว่ะ อุ้ย ได้หมุนฟรีอีก10รอบเป็น11คูณอีก28มันจะอะไรเบอร์นี้ เพื่อนๆเมื่อกี้แตกไปอีกอ่ะ1,400อ่ะ มันมาแบบเรื่อยๆเลยว่ะ มันมาแบบเรื่อยๆเลยนะเนี่ยจริงจังมากตอนนี้ได้ไป1,400นะคะสำหรับรอบนี้นะหมุนอีก10รอบนะเนี่ย มาอีกจัดมาเน้นๆถ้า scatter เข้าอีกนะ เบลจะเอาเงินไปเสริมจมูกอีกรอบนะคะไปแก้จมูกอีกรอบนะ อย่านะอย่านะ หาเงินเสริมดั้งอยู่นะเนี่ยถ้าแตกอีกนี้คือแบบเจ็บตัวอีกได้เลยนะเรา ไม่มาเว้ยมาให้ตัวดีใจเฉย ได้108 บาท หลังจากนี้เบลคิดว่าคงไม่น่าจะแตกแล้วล่ะ เข้ามาเรื่อยๆนะตอนนี้นะคะ เฮ้ยได้100 200ก็เอานะ ไม่ได้แย่อะไรเบอร์นั้นนะคะ เหลือ5 รอบ5 รอบ ขอจัดมาหนักๆยังไม่มานะ2 รอบ ไม่มาอีก ถ้าไม่มานะคะ เบลก็เอาแค่นี้แหละ จะเอาไปเยอะทำไมเนาะ มาลุ้นกันว่ารอบนี้จะได้ไปเท่าไหร่ ได้ไป 4,800 หนูนะ โอ้โห รับรางวัลเลยจ้ะแม่ สรุปได้กำไรไปนะคะ เกือบ 4,500 ได้กำไรไป 4,500 นะคะ ซื้อ free spin รอบสุดท้าย 600 นะ แตกเลย แตกยับมากเกมนี้นะคะ Treasures of Aztec นะ ไปเล่นได้เด้อ เดี๋ยวไปถอนเงินดีกว่า เกือบได้ไปเฮ็ดดังใหม่เว้ย เกือบแตกอีกเว้ย โอเค ออกมาถอนเงินก่อนนะคะ ขออนุญาตถอนหมดเลยนะจ๊ะ มีเมื่อกี้เครดิต600นะ ไปเล่นเกมอื่นมาเสียได้นี่ ก็เลยได้เกมนี้คืนนะคะ โอเค สำหรับใครนะคะที่อยากเล่นเกมเดียวกับเบลนะ ก็ไปหาเล่นได้เลยนะคะ ชื่อเกมว่า Treasures of Aztec นะ เล่นง่ายแตกง่ายนะคะ ID ใหม่แตกดีมากบอกเลยนะคะ โอเค อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องเบลคนสวยคนดีคนเดิมคนนี้นะคะ แล้วก็ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ สำหรับวันนี้นะคะ เอาคลิปดีๆ เอาเกมดีๆมาแนะนำแล้วนะ ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะคะ แล้ววันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ baby